เมนู Bratkartoffeln จ้ะ พร้อมหมูทอดอร่อยอร่อย สวัสดีจ้า อยู่ในห้องครัวคือเก่านะจ้ะ วันนี้จะมาทำ Bratkartoffeln นะจ้ะ ให้พ่อบ้าน มันฝรั่งจ้ะ สิเฮ็ดเฉพาะของที่มันมีเลยจ้ะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ใส่เกลือด้วยจ้ะ เกลือ โอ้ เยอะไปไหม เค็มบ่ทั่วถึงเด้อบัดนี้ หอมหัวใหญ่ลงไปผัดจ้ะ พริกไทยด้วยจ้ะ ผงปาปริกานิดหน่อย เม็ดยี่หร่า ก็อันนี้เป็นโรสแมรี่อบแห้ง อันนี้เป็นแตงดองนะจ๊ะ แตงดอง ดองเองจ้ะ ดองแต่ปีที่แล้ว เพราะเราจะไม่ปรุงอะไรอีกแล้ว ไม่ใส่น้ำตรงน้ำตาล ใส่เท่าที่เห็นจ้ะ ไข่จะสามฟอง โอเค เราก็จะผ่อนไฟสักหน่อย ฝา ฝา เดี๋ยวค่อยมาคนเล่มันจ้ะ เราสิบ่ให้ไข่มันเละเกินไปเด้อจ้ะ โอเค ประมาณนี้แหละจ้ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จ เป็นอันว่าเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะมาทอดหมู ปิดไฟ ทอดหมูกินกับมันฝรั่ง Bratkartoffeln โอเค ตอนนี้เราสิมาทอดหมูแล้วจ้ะ ส่วนหมูเนี่ยเราก็สิหมักแล้ว เราก็จะมาทอดกับเกล็ดขนมปังจ้ะ ง่ายๆ บ่ต้องฮ้อนแฮงปานใดแล้วจ้ะ ให้มันค่อยๆ ฮ้อนขึ้น ฮ้อนแฮงหลายมันสิไหม้ก่อนสุก ให้น้ำมันมันค่อยๆ ฮ้อนขึ้นทีละนิดทีละหน่อยจ้ะ อันนั้นเป็นสันคอหมูนะจ๊ะ เฮ็ดน้ำตกก็สิแซ่บอยู่ดอก คิดว่าเหลืองพอละจ้ะ ปิดไฟ ปิดไฟใส่ก่อน แล้วแต่จะกินกี่ชิ้น เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ เมนูวันนี้ก็มีหมูทอดเกล็ดขนมปัง แล้วก็มันฝรั่งผัดไข่ หรือว่า Bratkartoffeln จ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า ให้เพิ่นกินกับ Ketchup.